สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ วันนี้บอกเลยว่าหน้าฉ่ำโบมากเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะมาอ่าแต่งหน้านะแบบลุคสบายๆนะ แบบอยู่บ้านหรือว่าไปเที่ยวแบบ คาเฟ่ใกล้ๆนะ ไม่ได้แบบว่าแต่งแบบหนักมากนะ แต่งแบบว่าเบาๆนะคะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดีมากๆนะคะ เหมาะกับเพื่อนๆที่แบบเขาเรียกว่าไม่อยากแต่งหน้าให้หนานะ แล้วก็สามารถเติมแป้งระหว่างวันได้ แต่ว่าตัวที่เอใช้เนี่ยเขาเคลมมาว่า สวยจบไม่ต้องตบแป้งเลยนะคะ อยู่ได้ทั้งวันนะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคนมีสารกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกด้วยค่ะทุกคนแบบดีมากๆใช้ดีก็เลยมารีวิวบอกต่อทุกคนนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ มีอย.เลขที่จดแจ้งปลอดภัยแน่นอน แล้วก็มีสารสกัดแปดชนิดนะคะนำเข้าจากต่างประเทศด้วยทุกคนบอกเลยว่าดีมากๆนะ ถ้าแบบว่าท่านไหนอะค่ะที่แบบมองหากำลังมองหาในส่วนของเขาเรียกว่าครีมรองพื้นกันแดดนะ ซึ่ง เพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางท่านนะที่เอ๋แบบ สังเกตมาเดี๋ยวไปถามเพื่อนๆนะ ก็คือหนึ่งส่วนใหญ่แป้งรองพื้นเนี่ยมันจะทาไปแล้วค่อนข้างแห้งนะคะ ตกร่องนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะมากๆทุกคนบอกเลยว่าใช้ไปนะไม่แห้งแน่นอนแล้วก็ไม่ตกร่องแน่นอนนะคะ เพราะว่าเอ๋เนี่ยถ้าเพื่อนย้อนไปดูคลิปก่อนๆนะ เอ๋ใช้ไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปที่แดดแรงๆนะ ก็คือบอกเลยว่าผ่านค่ะทุกคนเช้าจะหลดเย็นไม่ได้เติมแป้งเลยแม้แต่นิดเดียวถือว่าดีมากๆเพื่อนเพื่อนๆลองไปย้อนคลิปดูนะคะ ก็สามารถที่จะมา compare รีวิวตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นคลิปที่เอ๋ไปที่จังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเอ๋จะมาแต่งหน้าเบาๆนะ แบบว่าง่ายๆแบบรวดเร็วมากแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ต้องเสียเวลามากเลยในการแต่งหน้าในตอนเช้าแต่ละวันที่เราออกไปทำงานนะคะ หรือไปทำกิจวัตรประจำวันนั้นแล้วแต่บอกเลยว่าง่ายสะดวกรวดเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เอกก็จะมารีวิวค่ะ ตอนนี้เลยครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเบลอผิวนะคะ สาวๆที่แบบว่าอยากโชว์ผิวอวดผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เอ๋แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสองเฉดสีด้วยกันนะ มีเบอร์หนึ่งนะคะ เหมาะคนผิวออกโทนขาวอมชมพูนะคะ ขาวเหลืองได้เลยนะคะ แล้วก็ เฉดสีที่สองนะคะ เหมาะคนผิวออกจะคล้ำลงมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นสีน้ำผึ้งนะคะ สีแทนได้เลยนะคะ เขาเคลมว่าตัวนี้เนี่ยเรียบเนียนเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ตอนนี้เลยเดี๋ยวเรามารีวิวทดลองใช้กันเลยค่ะ กล่องสีชมพูน่ารักนะคะ แล้วก็แพ็กเกจน่ารักมาก อันนี้บรรจุอยู่ที่ ห้า กรัมนะทุกคน แล้วก็นี่เดี๋ยวเราแกะใช้เลย วันนี้เนี่ยเอ๋จะมาใช้ในส่วนของสี นี้เลยเบอร์สองนะคะ เฉดสีเขาก็จะดูแบบว่าสว่างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมาะกับผิวชาวเอเชียอย่างเรามากๆคนเดี๋ยวเรามาลองตัวเนื้อมูสนี้เลยเขาบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยมันจะซึมกับผิวเนี่ยแบบเข้าไปแบบว่าไม่เขาเรียกว่าไม่ตกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลย อืม หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยก่อน แบบว่าทาไปแล้วมันแบบ ฟื้นไปกับผิวเลยทุกคน แล้วก็เอ๋จะมีพวกเม็ดสีเม็ดสีตรงช่วง โหนกแก้มนะคะ อ่าเผยผิวธรรมชาตินะคะ จะไม่แบบว่าหนามาก ครบเลย แต่ว่ามันเกลี่ยได้เรียบเนียนมากทุกคน เหมาะสำหรับแบบว่าเวลาเร่งรีบมากเลย แล้วก็ตัวนี้ดีที่ว่ามันช่วยในเรื่องของ กันแดดด้วยนะคะ อ่า เอส พี เอฟ ยู วี นะคะ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยค่ะทุกคน แล้วก็เรียบเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็หน้าค่ะ จะฉ่ำวาวแล้วก็เงา นะคะ แค่นี้เองบอกได้เลยว่า จบนะคะ อย่างที่เขาเคลมมาจริงๆนะคะ ว่าสวยจบไม่ต้องตบแป้งค่ะทุกคนในตลับเดียวเองเลยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆแล้วเอ๋ก็ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่า มันไม่หนาไม่หนาแบบวอกแล้วเราก็สามารถที่จะเติมแป้งได้มันก็จะไม่หนาเวอร์นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยเข้ากับผิวชาวเอเชียเรามากเลย นี่เอใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ ดีมากเลย ลองไปหาซื้อดูนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆค่ะ หน้าเงาแล้วก็ฉ่ำมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าแบบใสๆเบาๆนะ แบบว่า โคเรียโคเรีย อันนี้จะเป็นสีพีชนะคะ เอ๋ชอบใช้เป็นสีพีชออกอมส้ม เวลาเราอ่าเขาเรียกว่าทาครีมอะค่ะ เราก็คือ อย่าให้ลงมาตรง อย่าทาลงมามุมแก้มด้านล่างนะคะ เพราะว่าทำให้หน้าเราอะเวลาแต่งแล้วมันจะห้อย เทคนิคคือเวลาเพื่อนๆแตะแตะไป ลากไปข้างบนนะหางตา เกี่ยขึ้นไปอะค่ะ ตรงหางตานี้เลย นี่ แค่นี้เอง ก็สวยใส วันเบาๆ เติมปากนิดนึง อืม สีสวย สวยมากทุกคน เอกก็ใช้ อ่า เป็นโทนแบบว่าสีอม อมส้มนะ เพราะว่าเอกก็ชอบเป็นโทนสีอมส้มแบบนี้ ก็อาจจะเพิ่มแบบ ความโดดเด่นไปนิดนึงนะคะ ตาเป็นสีแบบ glitter เติมคิ้วนิดหน่อย เรียบร้อยทุกคน แต่งหน้าแบบใสๆนะคะ แล้วก็มาแบบเบลอรูขุมขนด้วย แล้วก็เรียบเนียน แล้วก็ผิวหน้าฉ่ำวาวมากทุกคนนะคะ ก็ตัวนี้เลยท่านเพื่อนนะคะ แบบหาครีมรองพื้นนะคะ ซึ่งสวยจบในตลับเดียวเลยนะคะ เอ็นนำตัวนี้เลย เพราะว่าเป็นเนื้อมูสนะคะ แป้งทิ้นเกลี่ยไปปุ๊บมันเนียนซึมเข้าสู่ผิวเราเลย บอกว่าใช้ดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็ใช้ได้นานนะ เกลี่ยแค่แตะบางๆบนผิวหน้าอย่างที่เอ๋แตะแบบนี้ใช้ได้นานเป็นเดือนเลย บอกเลยว่าดีคุ้ม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีเลขจดแจ้ง แล้วก็มีส่วนผสมอยู่ด้านหลัง เพื่อนๆสามารถที่จะไปอ่านได้เลย บอกเลยว่าดีมากๆทุกคน เอ๋ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ มีอะไรรีวิวดีๆก็จะมารีวิว แนะนำเพื่อนๆกันนะคะ ตัวนี้เลย Immortal นะคะ Skin Expert ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดรัวๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน